ด้วยโปสการ์ดไปรษณีย์ไทยนะฮะสำหรับใครที่แบบว่าไม่ได้อยู่กับกันผมอย่างนี้ก็สามารถบอกรักคุณพ่อได้ด้วยการส่งโปสการ์ดไปเนี่ย
แล้วก็จะส่งทางไปรษณีย์เลยใช่ไหมคะเดี๋ยวคุณพ่อได้รับปุ๊บก็โทรศัพท์กลับมา
ใช่ใช่ อ่า ไม่เสียตังค์ด้วย
ฟรีเหรอคะ
เพราะว่าคุณพ่อโทรกลับมาเราไม่ต้องโทรไปเอง
อ๋อ แต่แล้วฟรีตลอดงานแล้วก็ยังความรักให้คุณพ่อยังฟรีด้วยเลยนะคะ ตอนนี้คุณตุ้ยนะคะกำลังเขียนข้อความดีๆส่งให้คุณพ่อคุณตุ้ยเขียนอะไรไปคะ
ไม่ใช่
อ้าวไม่ใช่ตุ้ยเหรอ
ไม่ใช่ครับคุณตุ้ยเรียน
ไม่ใช่ คุณตุ้ยเขียนว่า อ๋อได้ได้อ่านไม่ออกอ่ะ
เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวรบกวนให้ตุ้ยเซ็นชื่อไว้ข้างล่างนิดนึงดีกว่า
อ๋อเซ็นว่ารักพี่ชี่ ได้
เขารักพ่อไม่ใช่รักพี่
สุขสันต์ วันพ่อ นะ
นะป๋า
ป๊า
จู เอ๊ะ
จุ๊จุ๊
จู เออ
ให้คุณพ่อด้วยนะคะ อันนี้ไม่ต้องส่งไปรษณีย์คุณ
อ่าส่งให้ถึงตัวเลย
เอาคุณตุ้ยคะคือจุ๊บจุ๊บอันนี้ฉันเข้าใจว่าจุ๊บจุ๊บเนี่ยคุณพ่อแต่จุ๊บที่จะทำยังไงกับคุณพ่อคะให้ทำท่านิดหนึ่ง อ่ะ
เอ๊ะ
แอบพาไปจุ๊บ
อ่า
โอ้โหตายตาย
อะไรนะนอกจากธุรกิจกันตรงนี้เนี่ยเดี๋ยววันนี้คุณตุ้ยมีวิธีบอกรักคุณพ่อแบบพิเศษมาให้ชมกันด้วยนะครับจะเป็นอะไรเดี๋ยวลองไปดูกันบนเวทีเออ
บนเวทีค่ะ ต้องขอบคุณแม่เลี้ยงทั้งสองด้วยนะคะที่ติดตามครอบครัวล่าทามาโดยตลอดนะคะ
ครับ
เดี๋ยวต้องเรียนเชิญให้ท่านอยู่นะ
อย่างนี้เราก็ต้องเรียกต้องเรียกม้าหรือเปล่าฮะ
เออเออมีป้าแล้วก็ต้องมีม้านะสองม้ามาม่ากับมาม่า
แม่เลี้ยงก็ต้องเรียกม้านะอ่า อ่า
นะคะ เดี๋ยวขอเรียนเชิญนะคะคุณตุ้ยนะคะ บนเวทีแล้วกันนะคะเดี๋ยวให้คุณพ่อพักผ่อนก่อนแล้วก็แม่เลี้ยงทั้งสองพักผ่อนก่อนนะคะขอบคุณคุณภาวินีด้วยนะคะขอบคุณพี่สิรินุชแล้วก็ขอบคุณคุณพ่อวิเชียรแต่ว่ายังไม่สามท่านกลับบ้านรอก่อนร่อก่อนนะคะ
ถูก อ่าเดี๋ยวเชิญเลยครับ นี วันนี้ เรามีวิธีบอกรักแบบพิเศษจากคุณตุ้ยมาครับนั่นก็คืออะไรเอ่ย
การทำอาหารอันนี้เป็นกระทะนะคะใหม่ล่าสุดเชฟรอนนะคะ
ไม่ใช่
มันสีดำมาคุณ
เออ
ปกติอ่ะขอขอไม้ไม้นิดหนึ่ง
ขอไม้ขอไม้ให้ให้ในนี้
อ๋อเอาให้ให้เลยเหรออ่ะ อ่ะให้ของขวัญชิ้นแรก
อันนี้อันนี้จะเป็นเมนูอะไรเอ่ย
เอ่อเป็นเมนูสลัดผักครับสลัดผักทูน่านะฮะ
ครับ อ๋อเดี๋ยวเราจะมีการแล่ทูน่ากันสดๆบนเวทีนี่ขนาดนั้นเลย
อุ้ย อุ้ยมีเชฟด้วยเชฟจากโรงแรมมิชลินมิชลิน
อ๋อนี่ เรามีเชฟพิเศษมาด้วยนี
เชฟพิเศษด้วยบอกว่าถุงมือถุงมือ
่
ครับ
อ่า
จริงๆผมเป็นคน request เองครับบอกให้ขึ้นมาช่วยผมครับเดี๋ยวจะกลายเป็นผักรวมอะไรก็ไม่รู้
อ๋อเหรอคะ คุณไม่มั่นใจในตัวพิธีกรสาวเลยนะคะ
ครับครับ
ดิฉันผ่านการทำอาหารจากโรงแรมห้าดาวมาเยอะนะคะ
ที่ไหนบ้างฮะ
นุแต่เดี๋ยวดูต้องถือไม้อะค่ะเสียใจจังเลย
เดี๋ยวโรงแรมห้าดาวหรือหน้าไก่ย่างห้าดาวหรือเปล่า
ไก่ย่างตับปะดาปะปะดาปะ
เออท่าเหมือนมากนะ
ได้นะได้ใส่ถุงมือก่อน
นี
ต้องใส่สองถุงวิสองถุงเลยเหรอ
่
ครับผม
ต้องสามไหมจะได้กัน
ป้อง
คุณนี่ล่อแหลมจริงนะครับพิธีกรเนี่ยฮะขอมีดแทงพิธีกรแป๊บหนึ่งได้ไหมครับ
ป้องกันป้องกัน
จะแทงเลยเหรอ อืม อ่ะเดี๋ยวเราต้องดูส่วนประกอบเมื่อกี้ถามถามไปหรือยังว่าปกติแล้วคุณตุ้ยทำอาหารให้คุณพ่อหรือยัง
ว่า บ้างครับแต่ก็แต่ไม่ค่อยบ่อยฮะ
บ้าง เมนูไหนที่เป็นเมนูแรกที่ทำให้คุณพ่อกับคุณแม่เลี้ยงทานคะ
เออ <laughs> ถามแม่ใหม่ให้ผมแล้วจริงๆจริงๆก็ง่ายง่ายๆไม่ได้มีอะไรยากพวกมามามงมาม่าผัดอะไรเงี้ยฮะนิดหน่อย
สองสองคนด้วยนะ คุณพ่อคะท้องเสียไหมคะวันแรกที่ได้ทานฝีมือของตุ้ย
คุณพ่อหัวเราะ
คุณพ่อหัวเราะ ไม่ได้มินนิ่งอะไรนะคะแต่ท้องเสียไปแล้ว มีส่วน แม่เลี้ยงท่านที่หนึ่งจะมาช่วยนะคะในการทำเป็นลิซ่านะคะ
อ่าส่วนแม่เลี้ยงท่านที่สองจะช่วยชิมนะฮะ
ไม่ช่วยดูแลป้า
อ๋ออ๋อ
ส่วนประกอบก่อนค่ะคุณตุ้ยคะโอ้ย
โอ้ย ยัง
เอาหายต้องหายสองนิ้วดิอ่ะหายนิ้วเดียวไอ้สองนิ้วเอ๊ะ
สองสองเออนี่
สองสอง
จะเล่นยังเล่นไม่ถูกเลยเดี๋ยวสิเอา
เอา
อ่ะเราเริ่มเริ่มด้วย
คุณแม่คะมาอยู่ตรงนี้ทำไมคะคุณแม่
เริ่มด้วยส่วนประกอบแรกอันนี้คือเขาเรียกอะไรนะผัก
อันนี้เขาเรียกผัก
ผักผักอะไรคะคุณแม่ ผักอะไรอ่ะผักกาด
ผักกาด
ผักกาดหอมไหมไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวสิ
ใช่ไหม
ผักนอกโลกเออผักนอกเออ
อ๋อผักนอกผักนอกโลก ผักเป็นผักกาดแก้วจากดาวอังคารอะไรอย่างเงี้ยเออ
ผักผักไปนอกโลกเลยอืม อ่า
อ่าเราก็หั่นใส่ไปในภาชนะ
อ่าหั่นใส่ไป เออคุณแม่คะผักนี่ล้างมาแล้วใช่ไหมคะอ๋อเพราะว่าเดี๋ยวคุณพ่อต้องทานนะคะคุณพ่อ
เรียบร้อย คุณพ่อบอกชอบแบบไม่ต้องล้าง
หนูห่วงคุณพ่อ นี่มีการบอกรายละเอียดเป็นระยะมัชชะนะคะ
อืม
หั่นหั่นน่าจะใหญ่กว่านี้นิดนึงอ่านั่นแหละอันนี้เพราะว่าหั่นเล็กมันจะเอาไปผัดใช่ไหมคะนี่มีความรู้มีความรู้
เออ
อ่าคุณแม่สอนมานะคะ